สร้างเมืองอัจฉริยะกับดร.ธราวุฒิวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการจัดทำแผนที่ดิจิทัลที่ช่วยในการวิเคราะห์ทั้งสภาพพื้นที่และเรื่องของสังคมนะครับเราเริ่มจากการรวบรวมข้อมูลแผนที่และภาพถ่ายทางอากาศที่มีคุณภาพสูงที่ครอบคลุมพื้นที่ทั้งจังหวัดเราดำเนินการปรับแก้ค่าพิกัดต่างๆให้ถูกต้องแม่นยำเพื่อให้นำข้อมูลนี้มาใช้ได้อย่างถูกต้องจริงๆเราสร้างแบบจำลองอาคาร3มิติที่ทำให้เห็นความสูงความกว้างรวมถึงความลึกต่างๆได้อย่างชัดเจนและยังมีข้อมูลสูงต่ำของพื้นที่หรือที่เรียกว่า DEM ที่ใช้แสดงให้เห็นว่าความสูงของพื้นที่ตรงไหนสูงตรงไหนต่ำ เราเข้าใจลักษณะภูมิประเทศได้ดีมากยิ่งขึ้น เราปรับปรุงข้อมูลแผนที่ที่เป็นพื้นที่ฐานในระบบของเราให้ทันสมัย ทำให้เราสามารถดูข้อมูลและเรื่องงบประมาณโครงการต่างๆได้จากแผนที่ของเราทำให้สามารถเข้าใจโครงการต่างๆได้ง่ายข้อมูลที่สำคัญที่เรารวบรวมไม่ว่าจะเป็นขอบเขตของพื้นที่โครงการขอบเขตอาคารค่าพิกัดโครงการอาคารที่กำลังก่อสร้างรวมถึง การวิเคราะห์ข้อมูลสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ละเอียดมีผลลัพธ์ได้อย่างแม่นยำเรานำข้อมูลมาแสดงในรูปแบบที่เข้าใจง่ายเช่นกราฟแผนที่ภาพกราฟิกทำให้ดูข้อมูลต่างๆที่เข้าใจง่ายเข้าใจได้ทันทีภาพรวมของการประเมินผลกระทบได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรายังวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกไปอีกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถนนทับซ้อนอยู่ตรงไหนทำอะไรติดตามความคืบหน้าของโครงการแบบทันทีทันใดได้นะฮะ หรือเราใช้ AI มาช่วยในการคาดการณ์แนวโน้มที่เกิดขึ้นในอนาคตวิเคราะห์ความเสี่ยงจำลองภาพน้ำท่วมน้ำไหลพื้นที่ต่างๆสามารถดำเนินการได้การทำแผนที่อย่างนี้จะช่วยให้วางแผนพัฒนาพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเราไม่ได้เก็บข้อมูลอย่างเดียวนะครับแต่เอาข้อมูลไปใช้ให้เกิดประโยชน์คาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเตรียมรับมือปัญหาได้ก่อนและนี่ยังเป็นความสำคัญในการที่จะใช้ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อมาเรียนรู้การสร้างเมืองอัจฉริยะด้วยกัน